เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ประโยชน์ในโลกนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยอยู่อย่างเป็นสุขมีทรัพย์สินเงินทองใช้แต่ให้รู้ว่าเป็นของขอยืมของชั่วคราวแต่ประโยชน์ในโลกหน้าก็คือศรัทธาศีลจาคะปัญญาอันนี้แหละจะช่วยทำให้เราไปเกิดในสุคติโดยที่ไม่ต้องมาวุ่นวายมาเหนื่อยยากมาทุกข์ยากต้องมาทำมาหากินต้องมาอะไรต่างๆเหล่านี้นะเราไปเกิดในที่ที่ดีเราได้คบคนดีเพราะว่าเราสะสมปัญญาสัมปทาไปเนี่ยเราก็จะทำให้เราไม่เดือดร้อนมีอนาคตที่ดีกว่า แต่ก็ยังจะต้องกลับมาเป็นอย่างนี้อีกนะ เพราะเราไปเกิดเป็นเทวดานะเทวดาชั้นแรกมีอายุ500ปีทิพย์ เท่ากับ9ล้านปีมนุษย์ ชั้นที่2 1,000 ปีทิพย์เท่ากับ36ล้านปีมนุษย์ นะจนกระทั่งถึงสวรรค์ชั้นที่6นะ 16,000 ปีทิพย์โอ้โหไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้านปีมนุษย์เลยนะ แต่ว่าต้องตายป่ะ ตายจากเทวดาแล้วก็กลับมาเกิดเป็น มนุษย์บ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเปรตอสุรกายบ้างของเรานี่ไม่ได้ทำฌานเราไม่เกิดเป็นพรหมอยู่แล้ว ใช่ไหม นะก็ต้องเวียนไปอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจากพระจากผูเราไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานโอ้โหตอนนี้กว่าจะเกิดโผล่มาเป็นมนุษย์นี่ยากแสนยากแล้ว เราก็หมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยแล้วถามว่าอะไรล่ะที่เราไป นะคิดว่ามันเป็นของเราหรือว่าเรายึดมั่นถือมั่นกับมันมากเนี่ยอะไรที่มันติดตัวทำเราไปอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเกิดมาเนี่ยโป๊ทุกคนเลย ไม่ได้เอาสมบัติอะไรมาเลยนะ แต่ว่าบุญเก่าก็คือจาคะสัมปทาในอดีต นะเคยจาคะเคยให้ทานมาก็ทำให้เรามีทรัพย์ทำให้เรามีพ่อแม่ที่ดีมีญาติพวกพ้องมีกัลยาณมิตรที่ดีเพราะบุญเก่าที่เราสะสมมานะของบางคนเกิดมาแล้วก็ลำบากทั้งชาติก็มีเพราะไม่ได้สะสมบุญเก่ามาเยอะ นั้นปุเพกตาปุญญาตาเนี่ยเป็นบุญเก่าที่เราจะต้องทำตั้งแต่ปัจจุบันนี้มันจะได้เป็นบุญเก่าชาติต่อไปเราก็จะมีบุญเก่านะคอยเอาไว้สนับสนุนแต่ถ้าเกิดใครประมาทมีบุญเก่าดีแต่ว่าบุญใหม่ไม่มี นะก็อาจจะทุกข์ถ้าบุญเก่าหมดนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง มองเห็นประโยชน์ของโลกนี้ด้วยโลกหน้าด้วยแล้วก็เผื่อเอาไว้ว่า จะได้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนานๆยาวๆไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็คือแสวงหาประโยชน์ที่สูงสุด ประโยชน์สูงสุดเขาเรียกว่าปรมัตถประโยชน์คืออะไรรู้ไหม ปรมัตถประโยชน์ คือ พระนิพพาน พระนิพพานนะเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะว่าถ้าใครไม่เห็นพระนิพพานก็ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่ำไปอ่ะแล้วเราบังคับได้ไหมให้เกิดเป็นมนุษย์เท่านั้นได้ไหม นะเกิดเป็นแต่เทวดาทั้งนั้น นะไม่ได้นะบังคับอย่าให้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่าให้เกิดเป็นเปรตเลยบังคับได้หรือเปล่าโยมเคยฆ่าสัตว์หรือเปล่า เคยและไอ้การกรรมฆ่าสัตว์น่ะมันจะต้องให้ผลหรือเปล่าล่ะ งั้นโยมอย่าเผลอก็แล้วกันนะ อย่าเผลอลืมทำบุญ เพราะว่าถ้าบุญโยมอ่อนนะบาปมันก็จะให้ผลได้ ประโยชน์ในโลกหน้าก็คือหมายถึงว่าเวลาที่เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ทุกข์ แต่เราต้องสะสมตั้งแต่ชาตินี้ ก็คืออะไรศรัทธาสัมปทา ศีลสัมปทาจาคะสัมปทาปัญญาสัมปทา ศรัทธาสัมปทาก็คือสั่งสมคุณธรรมให้มีศรัทธาในพระรัตนตรัยในการเชื่อกรรมและผลของกรรม ที่จะทำให้เราไม่ทำบาป นะเราต้องมีศรัทธามั่นคงในกรรมนะในพระรัตนตรัย นะก็จะทำให้เราเนี่ยมีที่พึ่ง ไม่มีใครจะเป็นที่พึ่งของใครได้จริงๆนะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเราปู่ย่าตายายพระราชามหากษัตริย์ พระพุทธเจ้าของเราอะนะเป็นที่พึ่งได้ไหม พึ่งยังไงทำให้เราไม่ตายได้ไหม ไม่ได้ แต่ว่าการมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งนั่นนะหมายถึงว่าทำให้เราเนี่ยไม่หวั่นไหว ทำให้เราเนี่ยยอมรับความจริงและทำให้เราเนี่ยสามารถอบรมเจริญไตรสิกขาจนกระทั่ง ไม่ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดอีก การพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพึ่งเพื่อจะให้กุศลจิตเกิดถ้ากุศลจิตเกิดจะมีความมั่นใจนะแต่ถ้าอกุศลจิตเกิดเราจะหวั่นไหว เราจะกลัว นะเราจะระแวง นะเพราะนั้นเนี่ยการที่เรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งก็เพื่อจะทำให้ใจของเราเนี่ยมีความมั่นคงในเรื่องของบุญนะ ใฝ่ปรารถนาใคร่ในการเจริญบุญกุศลแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปอกุศลเพราะรู้ว่ากุศลให้ผลเป็นความสุขส่วนบาปอกุศลให้ผลเป็นความทุกข์ ศีลคนที่มีศรัทธาแล้วต้องมีศีล เพราะศีลเนี่ยจะทำให้สังคมเป็นสุขและทำให้ตัวเองเป็นสุขด้วย การที่เรามีกายวาจาสงบนะไม่เบียดเบียนใครด้วยกายวาจาก็ทำให้เรามีความสุขใจเป็นที่รักของคนทั้งหลายแล้วก็ทำให้สังคมนั้นเป็นสุขและศีลนั้นจะเป็นฐานเป็นอุปนิสัยปัจจัยนะที่จะทำให้มีคุณธรรมขั้นสูงขึ้น นะโดยเฉพาะกุศลขั้นศีลนั้นก็ทำให้ ถ้าเกิดมาเอาปัจจุบันนะคนมีศีลนะก็จะมีสีหน้าผ่องใสจะมีกายวาจาดีก็จะเป็นที่รักของคนทั้งหลายใช่ไหม นะไปเกิดในชาติต่อๆไปก็จะมีให้รูปสมบัติ นะจะทำให้มีรูปสมบัตินะมีผิวพรรณที่งดงามเพราะว่ากายวาจาเราก็ไม่ไปเบียดเบียนใคร
เพราะฉะนั้นจะเป็นประโยชน์ในโลกนี้ก็ตามควรอบรมควรสะสมทรัพย์ทั้งหลายนำมาซึ่งความสุขและเราก็จะได้มีทุนรอนในการทำบุญทรัพย์ในโลกหน้าก็ต้องสะสมเราจะได้มีเสบียงเดินทางต่อไปในวัฏฏะได้อย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรค ไปสู่มนุษย์บ้างเทวดาบ้างหรือว่าบางครั้งก็อาจจะไปเกิดในพรหมโลกเราก็จะได้ไม่เดือดร้อนแต่ว่าถ้าตราบใดยังจะต้องเกิดชื่อว่าการเดินทางแล้วเดินทางสบายอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดยังมีการเดินทางก็ยังจะต้องเหนื่อยอยู่ดี พระพุทธเจ้าทรงสอนให้อย่าเดินทางอีกเลย อย่าไปท่องเที่ยวเลยเพราะว่าการท่องเที่ยวไปถึงแม้จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกมีความเพลิดเพลินสนุกสนานแต่มันก็เหนื่อย มันก็เป็นทุกข์พระองค์ก็ทรงแสดงประโยชน์สูงสุดก็คือความดับทุกข์ทั้งปวงคือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นเป้าหมายสูงสุดในพระพุทธศาสนาก็คือการอบรมการเจริญกุศลทุกประการเพื่อที่จะได้รับประโยชน์ขั้นสูงสุด จากการที่เรามีประโยชน์ในโลกนี้มีทรัพย์สมบัติต่างๆก็ทำประโยชน์ในโลกหน้าไว้ เมื่อทำประโยชน์ในโลกหน้าไว้เพื่อประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นถ้าใครยินดีเพียงประโยชน์ในโลกนี้คนนั้นก็ยังคงจะต้องทุกข์ในวัฏฏะไปเรื่อยๆหรือว่าถ้ายินดีประโยชน์ในโลกหน้า ก็ไม่พ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้นแม้ประโยชน์คือความสุขในโลกหน้าก็ยังไม่ยั่งยืนยังไม่ถาวรพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงประโยชน์ขั้นสูงสุด ก็คือพระนิพพาน พระนิพพานเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดเพราะว่าเป็นความสุขอย่างสุดยอดเป็นความสุขที่ไม่มีการแปรปรวนไม่มีการเกิดดับ อย่างเราบางครั้งเอาชาตินี้เราทำบุญมาเราก็มีความสุข มีความสบายอยู่บ้านดีๆมีญาติพี่น้องเกื้อกูลมีทรัพย์สินเงินทองคอยใช้จ่าย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ไม่คงทนเลย เป็นผลของบุญที่เราได้ทำไว้ในอดีตประโยชน์ในโลกหน้าถึงเราไปเกิดเป็นเทพเทวดาทั้งหลายเทพเทวดาเหล่านั้นก็แปรปรวนไม่เที่ยงก็จะต้องจุติกลับมาเกิดเป็นอย่างนี้อีกมาเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเผลอไปก็ไปเกิดในอบายภูมิเกิดในนรก เพราะฉะนั้นถึงจะเป็นความสุขอย่างสุดวิเศษอย่างไรในรูปพรหมอรูปพรหมก็ไม่เที่ยง